อยากใส่ไอคอนน่ารักน่ารักให้กับเว็บทำยังไงดีนะครับ อันนี้เป็นเว็บขายอสังหาริมทรัพย์นะครับ ไอคอนที่จะใส่เนี่ยก็จะมีอยู่ในส่วนของตัวฟีเจอร์ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Air Condition นะครับ หรือว่าเป็นพวก Dryer นะครับ พวกล้างเครื่องล้างจานจะอะไรพวกนี้นะครับ ก็สามารถใส่ได้นะ อ่ะ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับ เว็บนี้นะครับก็คือเว็บ cap dot okd นะ เป็นตัวอย่างเว็บไซต์ที่ใช้ในการสอนทำเว็บอสังหาริมทรัพย์นะครับ ที่ผมสอนอยู่เนาะ ราคาคอร์สเรียนออนไลน์ สามพันเก้าร้อย บาท หรือว่าจะให้ทำให้เลยก็ได้นะครับ ราคา หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย นะ อ่ะ มาดูกันนะ เอ่อ ถ้าสนใจคอร์สนะครับ มาที่เว็บนี้นะ โอ เค ดี ดอท คอม แล้วก็ shop นะ เลือกตรงนี้นะครับ คอร์สสอนทำเว็บไซต์ แล้วก็คืออันนี้เลยนะครับ ก็เป็นคอร์สเรียนออนไลน์เข้าเรียนได้ตลอดราคา สามพันเก้าร้อย แต่ว่าถ้าอยากให้ทำให้เลยนะครับ ใช้เวลาประมาณ ห้าถึงเจ็ด วันนะครับ ก็ราคา หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทนะครับ ตรงนี้เลยนะ อ่ะ โอเค เดี๋ยวมาดูกันนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับ ไอคอนที่เราจะใส่นะ ปกติก็จะเห็นอยู่ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวลองคลิกเข้าไปดูนะครับ จะอยู่ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของตัวเนี้ยนะครับ ฟีเจอร์นะ Air Condition นะครับ ทั้งนี้นะครับ เว็บนี้เนี่ยสามารถทำแบบนี้ได้นะ ก็คือคลิกว่าบ้านหลังไหนนะครับ หรือว่าซับไหนของเราที่ลงไปเนี่ยมี Air Condition นะครับ เขาก็จะขึ้นมาให้แบบนี้เลยนะ อ่ะ โอเค เดี๋ยวมาดูกันนะครับ จะมีอยู่จุดหนึ่งนะครับ ที่เราต้องการเปลี่ยน เพราะว่าอยากจะเปลี่ยนไอคอนตรงนี้นะครับ ให้เป็นรูปอื่นนะครับ มันจะได้ดูแบบว่าแปลกตาแล้วก็ดึงดูดสายตานะครับ ทำยังไงนะครับ มาดูกันเลยนะ อย่างแรกนะครับ ล็อกอินเป็นแอดมินก่อนนะครับ แล้วก็มาเลือกนะครับ ในส่วนของตัว Real Estate นะ แล้วก็เลือกที่ฟีเจอร์แบบนี้นะครับ เขาก็จะเปิดมานะครับ เราสามารถกดเพิ่มไปได้เลยนะ แต่ว่าอันนี้คือเว็บนี้มีเพิ่มมาอยู่แล้วนะครับ และ Air Condition นะครับ เราก็กด Edit ไปนะครับ แบบนี้ โอเค แล้วก็เลือกมาข้างล่างนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ เขาก็จะมีให้เลือกว่าเป็น Custom Image กับ Font Awesome ห้า นะครับ เราก็เลือกไปเลยนะ ถ้าเป็น Font Awesome นะครับ เราก็ไปหานะครับ เช่น ถ้าเป็น Font Awesome นะครับ เราก็พิมพ์ไปเลยนะครับ Font Awesome Icon นะครับ แบบนี้ แล้วก็กดนะครับ ถ้ากดข้างบนเนี่ยมันจะมีของที่เสียตังค์ด้วยนะครับ ผมก็เน้นฟรี เราจะเอาตรงฟรีไอคอนมาใช้งานนะ แบบนี้นะครับ สำคัญก็คือของเรานะครับ จะใช้เป็นเวอร์ชันห้านะครับ ใช้เป็นเวอร์ชันห้านะ นี่เห็นไหมครับ เวอร์ห้านะ ดังนั้นเนี่ยเราก็มาเลือกตรงนี้เป็น วี ห้า นะครับ ห้าจุดหนึ่งห้า นะ จากนั้นนะครับก็มา search มา search ไปเลยนะครับ Air มีไหมอ่า มีนะครับ เราเป็น Wind ไปก็ได้นะครับ ใช้ได้คล้ายๆกันเนาะ Air Condition นะครับ แบบนี้ จากนั้นนะครับ เราก็ทำการ Copy ตรงนี้มานะครับ เรียบร้อยแล้ว แล้วก็มาแปะนะครับ อ่า แบบนี้นะครับ แต่ว่าจริงๆเขาไม่ได้ใช้ทั้งหมดนะ เขาใช้แค่เฉพาะใน เอ่อ เครื่องหมายคำพูดเท่านั้นเองนะ ใช้แค่นี้นะครับ ได้แล้วเรียบร้อยนะครับ เราก็ทำการกดอัปเดตไปครับ แล้วก็ไปดูที่หน้าเว็บเรานะครับ แล้วก็ลอง refresh ดูนะครับ ปึ้ง อ่า ได้แล้วนะครับ ก็จะได้ไอคอนน่ารักน่ารักมาใส่แล้วนะ ทั้งนี้นะครับก็ลองเปลี่ยนดูนะครับ หรือว่าจะมีอีกอันนึงก็คือเป็นเว็บนี้นะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะ เอส วี จี Repo นะครับ แบบนี้นะ อ่ะ ยกตัวอย่างเช่นผมจะ Font Awesome เสร็จแล้วนะ ปิดไปนะครับ เพราะว่าบางที Font Awesome เนี่ยเขาให้เราซื้อนะครับ แล้วเราแบบว่าเราก็เน้นสายฟรีเนาะ <laughs> เราก็จะมาหาของฟรีใช้นะครับ เนี่ย Open License นะครับเนี่ยสามารถใช้ได้นะ โอเค เดี๋ยวมาดูต่อนะครับ ตรงนี้จะเป็นอ่ะสมมุติว่าเป็นจิมแล้วกันนะครับ Copy มาก็จิมนะครับ Enter ไปเลยนะครับ อ่ะเจอแล้วนะครับ ก็จะมีฟอนต์ จะมีตัวไอคอนหลากหลายเลยนะครับ แบบนี้นะ เห็นไหมครับ เต็มไปหมดเลยนะ ยกตัวอย่างเช่นผมอยากได้อันไหนดี อันนี้แล้วกันนะครับ เราก็คลิกเข้าไปดูนะครับ แล้วเราก็สามารถกดดาวน์โหลดได้นะครับ นี่ เอส วี จี ขนาดเท่าไหร่นะครับ เราดาวน์โหลดเป็น เอส วี จี มานะ ดาวน์โหลด เอส วี จี Vector ได้แล้วนะครับ ตรงนี้ของผมดาวน์โหลดมาเรียบร้อยแล้ว อ่ะ เดี๋ยวเราไปลองใส่กันดูนะครับ กดอันนี้อัปเดตแล้วกด back กลับไปนะครับ ยิมนะครับ ก็กด edit แล้วก็มาใส่นะครับ ถ้าสมมุติว่าในกรณีที่ดาวน์โหลดมานะ เราก็จะเลือกเป็น custom image นะครับ แล้วก็กด upload image upload ไปนะครับ ปึ้ง ของผมอยู่ในดาวน์โหลดครับ นี่ตรงนี้นะครับ ก็กด open ไปเลยนะครับ อ่ะ ได้แล้วนะครับ ได้แล้ว โอเค จากนั้นกด select ไปนะครับ ปึ้ง เรียบร้อยนะครับ แล้วเราก็ไปลองเซฟดูนะครับ อัปเดต ตึ้ง อ่ะ เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูหน้ากันนะ ลอง refresh ดูนะครับ โอ้โห อันเบลเลอร์เบอร์เตอร์มันไม่เท่ากันนะครับ ขนาดมันไม่เท่ากันนะ ทำยังไงดีนะครับ ทำยังไงดี อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะ ตรงนี้เนี่ยเราขออนุญาตลบไปก่อนนะครับ อ่ะ โอเค แล้วก็กด save นะโอเค เรียบร้อยแล้วนะครับ เราจากนั้นนะครับ เราบอกว่าไปพิมพ์หาเลยนะ เอส วี จี Resize นะครับ นี่ เอส วี จี Resize นะครับ ก็ Love ไอ เอ็ม จี นะครับ เข้ามานี่ก็กด Resize Select Image ไปเลยนะครับ Select Image ของเรานะครับ นี่ โอเค เขาก็จะถามว่าให้เรา Resize เป็นขนาดเท่าไหร่นะ ในเว็บของเราใช้แค่ขนาด สิบหกคูณสิบหก เท่านั้นเองนะครับ แล้วก็กด Resize Image ไปเลยนะครับ อ่า ได้แล้ว ดาวน์โหลดมาโหลดนะครับ Fiverr นะครับ แล้วก็มาดูที่หน้านี้นะครับ แล้วก็มา Add Media อีกครั้งหนึ่งนะครับ กด Upload ไฟล์ไปนะครับ อ่ะ ได้แล้ว ตรงนี้ Resize มาแล้วนะ โอเค กด Open นะครับ คอยแป๊บหนึ่งนะครับ ก็จะเห็นว่าตรงนี้นะครับ ขนาดแค่ สิบหกคูณสิบหก พิกเซลเองเห็นไหมครับ อ่ะโอเค กด select ไปนะครับ ได้แล้วนะครับ จากนั้นก็กด save นะครับ อัปเดตนะ โอเค แล้วก็มาดูที่เว็บเรานะครับ ลอง refresh ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับ โลโก้เขาก็จะมาแล้วนะครับ อันนี้เนี่ยปรับเล็กใหญ่เราปรับได้นะ ก็มาที่เว็บนี้นะ ผมเอ่อ I love image ครับ I love img นะครับ แบบนี้ dot com นะ หรือว่าพิมพ์ search แบบที่ผม search ก็ได้นะครับ คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์นะ อันนี้ เอส วี จี Repo นะครับ นี่แบบนี้ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างใต้วิดีโอนะครับ ใครที่สนใจเอาไปใช้นะครับ ก็สามารถใช้ได้เนาะ ถ้ามันดีนะครับ ก็แนะนำให้สนับสนุนเว็บเขาเลยนะ เพราะว่าหนึ่งก็คือเราออกแบบเองก็จะนานเนาะ ซื้อเอาน่าจะดีกว่า <laughs> แต่ว่าถ้าช่วงแรกแบบว่าขอฟรีก่อนก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าดีแล้วเราแนะนำให้ซื้อนะครับ ให้ซื้อของถูกลิขสิทธิ์มาใช้งานนะ โอเคสำหรับวิดีโอนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ใครที่แบบว่าอยากลองใส่ดูนะครับ อยากลองเปลี่ยนดูนะทำตามวิดีโอนี้ได้เลยนะ แล้วก็อีกอันนึงนะครับ ใครที่สนใจเรียนคอร์สนี้นะครับ ก็มาดูที่เว็บ โอ เค ดี ดอท คอม ได้นะครับ หรือว่าทักมาได้เลยนะครับ ก็ราคา สามพันเก้าร้อย บาทนะ ถ้าตัวที่ผมทำให้นะครับ หมื่นสามพันเก้าร้อย เนี่ยคือจะได้คอร์สออนไลน์ไปด้วยนะครับ ได้คอร์สออนไลน์ไปด้วย แล้วก็ทำให้ด้วยนะครับ โอเค ขอบคุณมากนะครับ แล้วพบกันในวิดีโอต่อไปนะครับ สวัสดีครับ